การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ เป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าคือ หน้าผาก มือและข้อศอกทั้งสอง เข่าทั้งสองสัมผัสกับพื้น การกราบมีสามจังหวะคือ ท่าเตรียม ชาย นั่งคุกเข่าตัวตรง ปลายเท้าตั้ง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองห่างกันพอประมาณ มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง นิ้วชิดกัน หรือที่เรียกว่าท่าเทพบุตร หญิง นั่งคุกเข่าตัวตรง ปลายเท้าราบ เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง นิ้วชิดกัน หรือที่เรียกว่าท่าเทพธิดา ท่ากราบ จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี ยกมือขึ้นในท่าประนมมือ จังหวะที่สอง วันทนา ยกมือขึ้นไหว้ตามระดับที่หนึ่ง การไหว้พระ จังหวะที่สาม อภิวาท ทอดมือทั้งสองลงพร้อมๆกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้าง ราบกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสอง ชาย ศอกทั้งสองข้าง ต่อจากเข่าราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง หญิง ศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อย ราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง ทำทั้งสามจังหวะให้ครบสามครั้ง และจบด้วยท่าวันทา การกราบผู้ใหญ่ ผู้กราบทั้งชายและหญิงนั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้น ไม่แบมือ ค้อมตัวลงให้หน้าผากแตะส่วนบนของมือที่ประนม ในขณะกราบ ไม่กระดกนิ้วมือขึ้นรับหน้าผาก กราบเพียงครั้งเดียว จากนั้นให้เปลี่ยนอิริยาบถโดยการนั่งสำรวมประสานมือ แล้วเดินเข่า ถอยห่างพอประมาณจึงลุกขึ้นจากไป การไหว้ การไหว้แบ่งออกเป็นสามระดับ ตามระดับของบุคคล ระดับที่หนึ่ง การไหว้พระ ให้ประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก ระดับที่สอง การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้ที่มีอายุมาก ให้ประนมมือแล้วยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบระหว่างคิ้ว ระดับที่สาม การไหว้บุคคลทั่วๆไป ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง นิ้วชี้แนบปลายจมูก การส่งสิ่งของขณะผู้ใหญ่ยืน ชาย ถือสิ่งของเดินเข้าไป ห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ ยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า พร้อมกับค้อมตัวเล็กน้อย ส่งสิ่งของแล้วถอยเท้าขวากลับ ไหว้หนึ่งครั้ง แล้วถอยพอประมาณจึงหันหลังกลับ หญิง ถือสิ่งของเดินเข้าไป ห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ ยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า พร้อมกับย่อตัวลงเล็กน้อย ส่งสิ่งของ ไหว้ในขณะที่ย่อตัวอยู่ แล้วถอยเท้าขวากลับ ยืนตรง ถอยพอประมาณ จึงหันหลังกลับ การส่งสิ่งของขณะผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ ชาย ถือสิ่งของเดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ ยืนตรง ก้าวเท้าขวาลงเข่าซ้าย ส่งสิ่งของ เสร็จแล้วยืนตรงไหว้หนึ่งครั้ง ถอยหลังพอประมาณ จึงหันหลังกลับ หญิง ถือสิ่งของ เดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ ยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ลงเข่าซ้าย ส่งสิ่งของ ไหว้ขณะที่ลงเข่า เสร็จแล้วยืนตรง ถอยพอประมาณ จึงหันหลังกลับ การส่งสิ่งของขณะผู้ใหญ่นั่งกับพื้น ชายและหญิงปฏิบัติเหมือนกัน ให้ผู้ที่เข้าไปส่งสิ่งของ เดินเข่าถือสิ่งของ ห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ นั่งพับเพียบ ขาขวาทับขาซ้าย วางสิ่งของเยื้องเข่าขวาเล็กน้อย กราบหนึ่งครั้ง ส่งสิ่งของให้ผู้ใหญ่ เมื่อจะกลับ กราบอีกหนึ่งครั้ง การรับสิ่งของขณะผู้ใหญ่ยืน ชาย เดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ ยืนตรง ไหว้หนึ่งครั้ง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เปิดส้นเท้าซ้าย รับสิ่งของ ถอยเท้าขวากลับ ยืนตรง ถอยห่างพอประมาณ จึงหันหลังกลับ หญิง เดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ ไหว้ตามระดับของผู้ส่งสิ่งของ ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ย่อตัวรับสิ่งของ ถอยเท้าขวากลับ ยืนตรง ถอยพอประมาณ จึงหันหลังกลับ การรับสิ่งของขณะผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ ชาย เดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ ยืนตรง ค้อมตัวไหว้ตามระดับ ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ลงเข่าซ้าย รับสิ่งของ ถอยเท้าขวากลับ ยืนตรง ถอยพอประมาณ จึงหันหลังกลับ หญิง เดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ ยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ลงเข่าซ้าย เปิดส้นเท้าขวาเล็กน้อย พร้อมกับไหว้ตามระดับ รับสิ่งของด้วยมือขวา มือซ้ายแนบลำตัว ถอยเท้าขวากลับ ยืนตรง ถอยห่างพอประมาณ จึงหันหลังกลับ การรับสิ่งของขณะผู้ใหญ่นั่งกับพื้น ชายและหญิงปฏิบัติเหมือนกัน ให้เดินเข่าเข้าไปใกล้ผู้ใหญ่พอประมาณ นั่งพับเพียบ ขาขวาทับขาซ้าย กราบผู้ใหญ่หนึ่งครั้ง รับสิ่งของ วางสิ่งของเยื้องเขาขวาเล็กน้อย ถ้าผู้ใหญ่สนทนาด้วย ให้นั่งแบบสำรวม ก่อนลากลับ ให้กราบหนึ่งครั้ง ถือสิ่งของเดินเข่าถอยพอประมาณ ลุกขึ้น ถอยพอประมาณ จึงหันหลังกลับ การเคารพศพพระ ชายและหญิงปฏิบัติเหมือนกัน คือ กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง การเคารพศพผู้สูงอายุ ให้ทำความเคารพเช่นเดียวกับตอนที่ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ โดยการกราบหนึ่งครั้งไม่แบมือ